ติดไม้มาจิ้มจิ้ม ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจะพามาทำ ปูนจี้ไฝนะคะ จุดกระด่างดำลองดูทดสอบดูว่าจะได้เรื่องหรือเปล่านะคะ ปูนนี้มันเป็นปูนแห้งนะคะ พอดีมันไม่ได้ใส่น้ำมันไม่ ได้ชื้น ต้องเอาน้ำเหยาะลงไปมันถึงจะชุ่มฉ่ำ แล้วก็เฉือนเอาแบบแห้งๆนี่เลย ทำแบบแห้งๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่เดี๋ยวมันก็ พองขึ้นมาเอง ชื้นขึ้นมาเอง พอนะคะแค่นี้ ไว้ นี่สบู่นะคะ สบู่ เอาปริมาณเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวจะไปทดสอบดู ว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่า ที่ทำนี่มันอยู่ใต้ตานะคะ จริงก็ไม่อยากจะทำหรอก เพราะเออมัน มองไปแล้วมันรำคาญอะ มันเป็นขึ้นเอง ได้สองสามปีแล้วค่ะ น่าจะพอแล้วแหละ พอแล้ว เหยาะน้ำหน่อยหนึ่งนะ ใช้คัตเตอร์บัตคนนะคะ จริงๆใช้ช้อนขยี้ก่อน ใช้ช้อนขยี้ดีกว่าไหม ติ่งหนึ่งที่ใต้ตา มันเป็นชิ้นใหญ่กับที่หลังเป็นชิ้นใหญ่ เริ่มเข้ากันแล้วค่ะ ติดฝา ได้แค่นี้นะคะ เราจะลองไปทำกันดูนะคะ ต่อลงนิดนึง ใกล้ๆสิลูก ลองทีละน้อยก่อนเนาะ อืม เริ่มกัดแล้วค่ะ ทำครั้งแรกนะคะว่าจะเป็นยังไง ไม่กล้า เดี๋ยวลองให้มันแห้งก่อน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ เริ่มแห้งแล้ว โอ้ เริ่ม มันเริ่มคันค่ะ คันจิ๊ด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 เลย นี่นะคะ เป็นอยู่ใต้ตา เป็นได้ปะน่าจะเป็นสองปีแล้วมั้งคะ มันขึ้นเองอะค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าใส่ไปสักสองสามวันแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ครั้งแรกนะคะ นี่มันหลุดออกมาแล้วเมื่อกี้จับกระมังไป ไปตากนะ สะเก็ดไอ้ไฝดำ สะเก็ดไฝดำมันหลุดเลยค่ะ นี่ค่ะโหได้ผลจริงๆนะคะ ไม่ต้องไปหาหมอ มันอยู่ใต้ตาเนี่ย อยู่ใต้ตาเลย นี่เนี่ย อยู่ใต้ตาของแม่บ้านนี่เห็นไหม ตอนแรกมันใช้เวลาสอง ครั้งแรกมันจะแสบ วันที่สองก็จะแสบนะคะ วันที่สามแสบนิดๆนี่ ใช้เวลาหกวัน วันที่หก วันที่หกหลุดเลยค่ะ วันนี้วันนี้หกนะคะ หลุดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดำเลย หลุดเนี่ย